สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้จ้า วันนี้นะคะมาแชร์เพื่อนๆนะคะ ถึงมะม่วงที่อร่อยสุดๆ แล้วก็เล็กที่สุดนะคะ เท่าที่เคยเจอมา คิดว่าน่าจะเป็นเล็กที่สุดในโลก แล้วก็ทานได้ แล้วก็เป็นมะม่วงที่มีรสชาติที่อร่อยสุดๆ ดูแบบนี้นะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะว่าเขามีความเล็กแบบไหน อันนี้คือเราเลือกลูกที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่มีมา มาเทียบกับตัวเหรียญ เอ่อ ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะเป็นเหรียญสิบบาทเนาะ แต่ที่นี่เขาเป็นเหรียญหนึ่งปอนด์นะคะ เห็นไหมคะ เขาลูกเล็กไหมคะ อันนี้คือใหญ่สุดของตัวที่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า เอ่อ ตัวที่เขามีลูกเล็กๆนะคะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะคะ ช่องเรามีการทำอาหารอาหรับอียิปต์นะคะ มีการเย็บผ้าด้วยมือ แล้วก็มีการปักผ้าด้วยมือนะคะ
อันนี้นะคะ จะ เอ่อ ปอกเปลือกนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือตัวที่เรามีอยู่ที่เล็กสุดนะคะ เล็กๆแบบนี้ก็อร่อยนะคะ ไม่น่าเชื่อ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นลูกที่ใหญ่สุดนะคะ ลูกที่ใหญ่สุดก็จะประมาณนี้ ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวจะ ปอกเปลือกออกแล้วก็ให้ดูด้านในนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เราก็ ปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ ด้านใน ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ นะคะ ดูก็ไม่ได้แตกต่างจาก มะม่วง อื่นๆเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่สีเขาก็จะเหลืองสวยนะคะ ทีนี้จะให้ดูข้างในนะ เวลาเรา ให้ดูข้างในว่าเขาเป็นยังไง จะเฉือนให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ สีสวยนะคะ นะคะ ตัวเอ่อ เม็ดของตัวมะม่วงด้านในอะค่ะ จะเล็กมากแล้วก็บางมากนะคะ เดี๋ยว ทำให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะบางมาก เม็ดเขา ทุกคนเห็นไหมเอ่ย กล้องไม่ชัด อ้าว เห็นไหมคะ อุ้ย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  อันนี้เนี่ยเขาจะ ความพิเศษของเขาก็คือตัวเม็ดของเขาอะค่ะ เม็ดมะม่วงข้างในอะค่ะ จะบางมากๆนะคะ แบบนี้เพาะเมล็ดไม่ได้นะคะ เวลาเขาจะปลูกเขาต้อง เอ่อ ตอนกิ่งเอาอะค่ะ พวกนี้ เห็นไหมคะ ทีนี้เราเปรียบเทียบกับตัวช้อน เปรียบเทียบกับตัวช้อน ให้เพื่อนๆดูเห็นไหมคะ เล็กมาก เพื่อนๆเห็นไหม เล็กนิดเดียว ส่วนเจ้าตัวนี้ จู้ มา เล็กมากๆค่ะ ยิ่งเปรียบเทียบกับช้อนตัวนี้นะคะ นะคะ เล็กมาก <laughs> ลูกหนึ่งนี่เข้าเท่ากับช้อนหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูเจ้าตัวเล็กนะคะ ดูเจ้าตัวเล็กนี้ว่าเอ่อข้างในเขาจะเป็นยังไง พวกนี้จะรสชาตินะคะ หวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เอ่อ ถ้าให้เปรียบบ้านเรานะ รสชาติเขาก็จะ เอ่อ มัน คล้ายๆกับทุเรียนนะคะ กลิ่นเขาก็คือกลิ่นมะม่วงหอมแบบกลิ่นมะม่วงอะแหละ แต่ว่าความรสชาติอะคือเขาหวานมันคล้ายๆกับทุเรียน แต่กลิ่นไม่ใช่กลิ่นทุเรียน เอาว่างั้นเถอะ กลิ่นเขาเป็นกลิ่นมะม่วงนะคะ แต่ว่าความหวานมันเนี่ย มัน มันคล้ายๆทุเรียนนะคะ ทุเรียนผสมกับตัวมะม่วงเนาะ เออ ตัวนี้นี่คือเป็นมะม่วงที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ ของทางอียิปต์เขานะคะ แล้วก็เป็นมะม่วงที่ราคาที่แพงที่สุด แต่ก็ไม่ได้แพงอะไรมาก เดี๋ยวให้ดูด้านใน ของตัวเล็ก อ๋อย เจ้าตัวเล็ก อืม อืม เห็นไหมคะ บางมาก เห็นไหมคะ ความบาง รสชาติ อร่อยมากๆค่ะ เห็นไหมคะ เทียบกับช้อน เทียบกับตัวเหรียญนะคะ เห็นไหม เทียบกับตัวเหรียญ อันนี้ก็คือเท่ากับเหรียญสิบบาทบ้านเราเนาะ แต่อันนี้คือหนึ่งปอนด์นะคะ ที่นี่ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบอก อยากให้พวกเราได้ชิมจริงๆ อร่อยสุดๆนะคะ หวานมันมาก โดยปกติคนที่นี่เวลาเขาทานเขาจะทานแบบ เอ่อ เอามือแกะเปลือกออกนะคะ แล้วก็ทานไปทั้งลูกเลยอะค่ะ เหมือนทานเงาะทานอะไรอย่างนี้เลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ชื่อเขาก็คือ เอ่อ ฟัสนะคะ มะม่วง อร่อยหวานจริงๆค่ะ บอกเลย ขออนุญาตไปทานมะม่วงหนึ่งกิโลนี้ก่อนนะคะ เพิ่มความผอมนิดนึงค่ะเพื่อนๆ